สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านรักภาษาสาขาเดอะพาซิโอมอลล์ลาดกระบัง วันนี้เป็นวันเปิดสาขาวันแรกนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมด้านในเลยครับ
สวัสดีค่ะ พี่ติ๊กค่ะ เป็นผู้แทนผู้รับใบอนุญาตบ้านรักภาษา สาขาเดอะพาซิโอมอลล์ลาดกระบังค่ะ น้องทรายล่ะคะ
สวัสดีค่ะพี่ทรายค่ะ อยู่ฝ่ายสื่อสารองค์กรค่ะ
สุดท้ายนะครับคำถามข้อสุดท้ายนะครับ จะถามพี่ทั้งสองว่า รู้สึกตัดสินใจยังไงถึงเลือกร่วมงานกับบ้านรักภาษาครับผม
ตัดสินใจยังไงเริ่มต้นเลยค่ะ คือพอเราอยากทำการตลาดตรงนี้ทำธุรกิจตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็โทรสอบถามหาแฟรนไชส์
ครับ
โทรทางโทรศัพท์
ครับ
แล้วสิ่งแรกที่ที่เลือกบ้านรักภาษาเนี่ยคือประทับใจดรเก๋ นะคะ ประทับใจที่ท่านมีมนุษยสัมพันธ์
ครับ
ค่ะ ท่านใจดี
ครับ
แล้วก็ ที่เลือกเนี่ย อันดับแรกเลย
ครับ
ความเป็นไปได้เรื่องราคากับสวัสดิการที่พี่ได้รับ
ครับ
อันนี้ตัดสินใจอันดับแรกเลยนะคะ แต่ดรเก๋ก็มีการตลาดที่ดีเยี่ยมเลย คือไม่ไม่ไม่คุยรายละเอียดกับพี่ทางโทรศัพท์
ครับ
ให้พี่เข้าไปที่สำนักงานใหญ่ที่ที่ไซม้าค่ะ
ครับ
จ้ะ พี่เข้าไปเนี่ยใช้ระยะเวลาคุยกับดรเก๋เนี่ยสองชั่วโมงครึ่ง
อืมครับ
ตื่นเต้นมาก
ครับผม
เพราะว่าการเรียนการสอนน่ะคือฟังแล้วเนี่ยคือไม่เหมือนที่ไหน
ครับ
ค่ะ น้องทรายเองยังประทับใจเลยพอเข้ามาอบรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะการเรียนการสอนที่นี่คือเขาจะให้เด็กรู้จักคิด
ใช่ ไม่ได้เน้น
ไม่ได้เน้นที่สอนอย่างเดียว
ไม่ได้เน้นที่ ค่ะ ไม่ได้เน้นให้อ่านอย่างเดียวฟังอย่างเดียว
ครับ ครับ
ค่ะ คือเน้นให้ให้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ หลักความจำง่ายๆสนุกสนาน
ครับ
ใช้กิจกรรม ใช้เกมเนี่ย คือเป็นเป็นการใช้แรงจูงใจให้เด็กอะค่ะ ให้เด็กอยากมาเรียน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยประทับใจอีกอย่างก็คือมีการเทสครูค่ะ คือไม่ได้ไม่ได้สอนหนังสืออย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คือแบบเหมือนกับสถาบันเนี่ยเล็งเห็นถึงครอบครัวด้วย
ครับ
ค่ะ มีให้ผู้ปกครองมาเรียนด้วย แล้วก็มีตอบรับมี report
ครับ
เอ่อคือกิจกรรมมากมายแล้วก็การใส่ใจการดูแลเนี่ย
ครับ
คือเป็นคำว่า teacher จริงๆอะค่ะ คือเป็นคุณครูจริงๆ
ครับ
ที่ใส่ใจที่ไม่ได้ว่าสอนแบบเป็นติวเตอร์ อันนี้คือเราประทับใจ ค่ะ แล้วน้องสายประทับใจอะไรคะ
ก็ประทับใจในการสอนของเขาค่ะ ก็คือเขาไม่ได้สอนให้เด็กคือมานั่งจ้องมานั่งฟัง แต่สอนให้เด็กรู้สึกคิด คิดว่านี่คืออะไร ควรทำยังไง อันไหนที่เด็กไม่รู้ เขาก็ใช้ท่าทาง
ค่ะ
กิริยาทุกอย่างทำให้อันนี้คืออันนี้นะ อันนี้คืออันนี้นะ
ให้เด็กรู้จักจินตนาการ
ให้รู้จักจินตนาการ
ค่ะ ให้คิดให้รู้จักคิดให้ฝึกคิดแล้วก็
ค่ะ พั ฒนา
แล้วก็สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆได้เนี่ยค่ะ ประทับใจแบบนี้ค่ะ
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับบ้านรักภาษาสาขาพาซิโอมอลล์ลาดกระบังด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ